ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับคนรักมือถือไซส์เล็ก และแฟนพันธุ์แท้ของโนเกียเพราะแบรนด์ระดับตำนานได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Nokia N เจ็ดสิบสาม ห้าจี ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับดีไซน์คลาสสิกขนาดกระทัดรัด พกพาง่ายแต่สเปคไม่ธรรมดาเลยทีเดียว Nokia N เจ็ดสิบสาม ห้าจี โดดเด่นด้วยตัวเครื่องที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบมือถือจอใหญ่เกินไป หรือผู้ที่ต้องการมือถือเครื่องที่ สอง ใช้งานสะดวก สำหรับหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาด ห้าจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกสีสันสดใสคมชัดรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหลไม่มีสะดุด ชิปเซตที่ใช้ในรุ่นนี้คือ Snapdragon เจ็ด Gen สาม ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซตระดับกลางค่อนไปทางสูง ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมทั้งการใช้งานทั่วไปเล่นเกมหรือดูหนังไม่มีอาการกระตุกให้เห็นแรมมีให้เลือกทั้ง หกกิกะไบต์ และ แปดกิกะไบต์ พร้อมกับรอมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ รองรับการเพิ่ม microSD อีกด้วย กล้องหลักด้านหลังมาพร้อมความละเอียด หก สี่ เอ็ม พี เซนเซอร์คุณภาพสูงจาก ZEISS ที่ถ่ายภาพได้สวยงามแม้ในที่แสงน้อย พร้อมกล้อง ultra wide ความละเอียด แปด เอ็ม พี และกล้องแมคโคร สอง เอ็ม พี ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง เอ็ม พี รองรับโหมด Beauty เอ ไอ และโหมดถ่ายเซลฟี่แบบหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างเนียนตา Nokia N เจ็ดสิบสาม ห้าจี ยังให้ความสำคัญกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นาน ด้วยแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี-C ชาร์จจาก ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที และที่สำคัญรุ่นนี้ยังคงมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และลำโพงสเตอริโอที่ให้เสียงคมชัด เสียงเบสแน่นเหมาะกับคนรักการฟังเพลงหรือดูวิดีโอ ในด้านซอฟต์แวร์ Nokia N เจ็ดสิบสาม ห้าจี มาพร้อม Android สิบสี่ เวอร์ชันล่าสุดแบบ Pure Android ไม่มีโฆษณาไม่มีแอปขยะทำให้เครื่องลื่นไหล และได้รับอัปเดตความปลอดภัยต่อเนื่องนาน สาม ปีตามมาตรฐานของ Nokia การเชื่อมต่อรองรับครบทั้ง Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสาม และแน่นอนว่าเป็นมือถือ ห้าจี ที่ให้ความเร็วในการดาวน์โหลดและอัปโหลดที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะใช้งานโซเชียล สตรีมวิดีโอ หรือประชุมออนไลน์ก็ไม่มีสะดุด สำหรับดีไซน์นั้น Nokia N เจ็ดสิบสาม ห้าจี ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเรียบหรูเอาไว้ได้อย่างดี ตัวเครื่องมีให้เลือก สาม สีคือดำกราฟิต น้ำเงิน Midnight และแดงแครงสันฝาหลังเป็นกระจกด้านตัดขอบโลหะที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขณะถือ จุดเด่นอีกอย่างคือปุ่มฟีเจอร์พิเศษที่อยู่ด้านข้าง สามารถตั้งค่าให้ใช้งานเป็นทางลัดต่างๆ เช่นเปิดกล้องทันที เปิดไฟฉาย หรือเรียก Google Assistant ได้ตามที่ผู้ใช้ต้องการ ราคาวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่นแรม หกกิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ และประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่นแรม แปดกิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และคุณภาพที่ได้ โดยรวมแล้ว Nokia N เจ็ดสิบสาม ห้าจี ปี สองพันยี่สิบห้า คือสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการมือถือขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวกสเปคแรงใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันกล้องดีแบตอึดและยังมาพร้อมระบบปฏิบัติการที่สะอาด ปลอดภัยถ้าคุณกำลังมองหามือถือใหม่ที่เล็กแต่แรง นี่คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด